สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel วันนี้มามืดค่ำอีกแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศทุ่งนายามเย็นฟังเสียงเขียดนะคะ ปอบสิงร่างอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้ได้ซอยจุนะคะ ไม่ได้เยอะมากอะไรนะคะกินแค่พอหอมปากหอมคอเนาะซอยจุ มีเนื้อแล้วก็ตับแล้วก็สะใบายนางมาผักแก้มมีใบชะพูมะระขี้นกเช่นเคยแล้วก็กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง แล้วก็ผักนิดๆหน่อยๆพร้อมด้วยน้ำจิ้มแจ่วใส่ดีนะคะไม่ได้ใส่ไอ้เพี้ย มากินเลยเนาะหิวมากเพราะว่าค่ำแล้วเนาะ ขอชิมสะใบายนางก่อนเด้อคลิปนี้ขออภัยคนไม่ทานดิบด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ อร่อยเวอร์วังอลังการ ให้เพื่อนถือไฟให้นะทุกคน มองเห็นไหม พระจันทร์ ขอโทษขออภัยด้วยด้วยทุกคนมันมืดค่ำแต่ก็อยากมาคือเก่า ใบชะพูหรือผักคุณเลิศ กินทีละ2 ชิ้น มันจะได้แบบ รวดเร็วทันใจเนาะ ลืมดับคาวเดี๋ยวกินคำนี้ก่อนค่อยดับคาว ขออนุญาตดับคาวสักหน่อยนะทุกคนเพราะว่าของมันสดเมื่อกี้ลืมนะคะ แก้วหาแก้วใบนั้นไม่เจอที่หลายคนถามว่าซื้อจากไหน ตับ กินตอนค่ำๆไม่แหละ มันจะเหมือนปอบนะคะ มีน้องๆเป็นห่วงไม่ต้องห่วงเด้อพี่มากับเพื่อนวันนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เป็นห่วง ขอบคุณมากๆจริง ท่านผู้ชมได้อะไรกินเนาะตอนเย็นวันนี้ อร่อย อร่อยเวอร์วังอลังการ เนื้อ พันกับแตงก่อน แตงกวา แซ่บ เช่นเคยนะคะทุกคนกินไม่สุภาพใดๆก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตับ บอกร้าน ไม่ให้เอาตับเยอะนะคะเพราะว่ามัน ไม่ค่อยอยากแบบว่า เนาะ หวานมาก มีน้องๆ FC ใต้นะคะ บอกว่ายังไม่เคยกินซอยจุ ไปลองกินดูเด้อแต่ว่า ต้องหาร้านที่แบบกุ๊กเป็นคนอีสานทำ สบายนาง วันนี้มาค่ำ เดี๋ยววันหน้า จะมาเร็วกว่านี้ เห็นพระจันทร์ไหม ดับข้าวอีกสักหน่อยเนาะ ของมันสด แก้ว มองเห็นเนื้อไหมเนาะทุกคน พันกับมะระขี้นก นี่นะคะ เห็นไหม มาเด้อจ้าแซ่บๆกันจ้ะ สดแจ่ว เข้ากันจริงๆกับใบชะพูซอยจุ อาหารอีสาน ฟิน เพื่อนยุงกัดแล้ว อร่อยเวอร์วังอลังการ ใบชะพูหรือผักอีเลิศ คำสุดท้าย สองชิ้นสุดท้าย นี่เด้อ คำใหญ่ๆเลยเนาะ สุดท้ายละ มันค่ำ สงสารเพื่อนนะคะ ป๊าด คือคำใหญ่แท้ ไปค่ะ กินคนเดียว กินประมาณเนี้ยกำลังดี ถ้ามีเพื่อนกินอร่อยกว่านี้ มันจะแบบเยอะๆเนาะ แฮงแซ่บ กินผักอีกสักคำหนึ่ง ล้างปาก โห กระเทียม หมดแล้วเด้อเนื้อ ซื้อมาแบบแค่หนึ่งที่นะคะ สำหรับกินหนึ่งท่าน น้ำจิ้มอร่อย ซดหมดละ ยุงกัด เอาละค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยคนไม่ทานดิบด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย พระจันทร์